โอ้สวยอะ
คนนั่งเครื่องบิน
ฮะ
นั่งเครื่องบิน
ของน้องวินเหรอ
ของเรา
เหรอน้องวินทำเองเลยเหรอลูก เหรอน้องวินทำเองเลยเหรอแล้วน้องวินทำยังไงอะไม่มันทำยังไงอะลูก
เครื่องแบบ
อ๋อแตะแตะเหรอลูกเหรอ
แตะแตะ
อ๋อมันคืออะไรครับลูกนี่มันคืออะไรอะ มันคืออะไรครับลูก มันคืออะไร
นกแก้ว
เหรอนกแก้วภาษาอังกฤษอะไรนะ
ไทเกอร์
โอ้สวยจังเลยอ่ะโอ้แม่ชอบมันมีตาไหมเนี่ย มันมีตาไหมลูก
ตา
ตาสีอะไรครับ
ตาแบก
อ๋อแล้วมีปากไหมเนี่ย มันมีปากไหมเนี่ย มันมีปากไหมนะแม่ไม่เห็นปากมันอะ
ปาก
อ๋อเหรอปากสีอะไรครับลูก
ปากสีบู
โอ้ แล้วปีกมันล่ะมันมีปีกไหมเนี่ย
ปีก
ไหน
ปีก
อ๋อเหรอ มีขาหรือเปล่าเนี่ยนกแก้วเนี่ย นกแก้วมีขาไหมนะ
ขา
อ๋ออันนี้นี่นี่อันนี้ขา
ไอ้ขา
โอ้มันมีกี่ขาครับลูก มีกี่ขา ฮะ ใครสอนน้องวินน่ะลูก
เลี้ยวชนวิ่ง
ใครนะ
วิ่ง
ใครสอนน้องวินครับ
เลี้ยวชนวิ่ง
อ๋อ teacher สอนน้องวินเก่งจังเลยอ่ะวันนี้ teacher สอนอะไรอีกบ้าง โอ้กระโดดอย่างเดียวเลย <laughs> แล้ว teacher สอนให้เป็นกบไหมอ่ะ teacher สอนให้เป็นกบไหมลูก โอ้กบโอ้กบเป็นอย่างนั้นแล้ว teacher สอนให้เป็นอะไรอีก ให้เป็นอะไรอันนี้อะไรลูก
ช้าง
ช้างเหรอลูกโอ้แล้วให้เป็นอะไรอีกครับ ให้เป็นอะไรอีก
เป็นกระต่าย
ไหนกระต่ายทำยังไง โอ้โอ้กระต่ายเป็นอย่างนั้นเหรอ
นั้น
เออแล้วมีอะไรอีกครับ
เพนกวิน
โอ้เพนกวินเป็นยังไงอ่ะ เพนกวินเป็นยังไง
แม่
โอ้เพนกวินเป็นอย่างนั้นแล้วมีอะไรอีกครับ ครูสอนอะไรอีกนะ
ใช่ค่ะ
tiger เป็นยังไง โอ้น่ากลัวเนาะ
น่ากลัว
โอ้แล้วเขาสอนอะไรอีกครับเป็นอะไรอีก
เป็นตัวหน้า
เป็นอะไรนะ
เป็นตัวยา
เป็นอะไรนะ
เป็นนั่นเป็นจันเป็นนั่นยาโน ยาโนชอ
อ๋อเป็นไดโนเสาร์เป็นยังไงไดโนเสาร์เป็นยังไง โอ้
ใหญ่มาก
โอ้มันใหญ่มากเลยเหรอ
ใหญ่ใหญ่
เออแล้วเป็นอะไรอีกครับลูก
ชอกชอก
ฮะ
ชอก
frog อ๋อ frog เป็นยังไง โอ้โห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  แล้วเป็นอะไรอีกครับลูก
ชอก
อ๋อ frog เหรอแล้วก็อะไรอีก
แม่
หืม โอ้ frog โอ้ frog กระโดดเหรอ frog มันร้องยังไงอะลูก โอ้ ฮะ <laughs> เอ๊ะแล้วสอนให้เป็นอะไรอีกครับ
เพนกวิน
เพนกวินร้องยังไงอ่ะ โอ้นั่นเพนกวินเดินอย่างนั้น อะ อะไรติดขา
ข้าว
ข้าวติดขา ครับ
แม่จ๋า
จ๋า โอ้โห โอ้โห แล้ววันนี้
แม่
จ๋า อืม อืม น้องวินกิน